สวัสดีครับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2566 ครับก่อนอื่นเราก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ มาจาก บริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ก็แผ่ลงมาบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาวตอนบนแล้วนะครับ ก็คาดว่าในวันนี้นะครับ ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้ก็จะแผ่ลงมามากขึ้นมาที่พื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้มีลักษณะของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความแรงมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้นำความชื้นเข้ามาสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้มากขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนของสภาพท้องฟ้าในช่วงเช้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ ก็เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็สาเหตุเนื่องมาจากนะครับ มีกลุ่มฝนขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เกิดขึ้นบริเวณประเทศกัมพูชานะครับ ก็เลยทำให้ มีลักษณะของเมฆที่แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีโอกาสของการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ 30% ของพื้นที่นะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงนะครับ ลูกเห็บตก แล้วก็มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับสำหรับตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวัน 36-39 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 22-25 องศาเซลเซียส ครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสนะครับเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนได้นะครับ ก็อยากจะให้ ฝากระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากตัวพายุนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์ในช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน